สวัสดีท่านผู้ชมทาง SFM TV ครับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครับที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยถึงตอนนี้จบรอบแรกไปแล้วนะครับ ประชาชนชาวไทยเนี่ยต่างก็หลั่งไหล มาชมเกมการแข่งขันที่บางกอกอารีนาอย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับ ทั้งแฟนฟุตซอลครับนักกีฬารวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยจะพูดถึงการเข้ามาชมณสนามแห่งนี้กันยังไงบ้างนะครับ มาติดตามกันเลยครับ ยืนอยู่ข้างๆผมนี้นะครับนั่นก็คือน้องออยเป็นน้องสาวแท้ๆของสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับ คุณพี่ไปเล่นที่ไหน ตามไปเชียร์ตลอดไม่ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือว่าสโมสรชลบุรีบลูเวฟก็ตามนะครับ ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยไปมาหมดแล้วทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ได้มาชมการแข่งขันที่บางกอกอารีนาครับเป็นยังไงครับ สวยกว่าที่เราคิดไว้ไหมฮะ
มากค่ะ แล้วก็คนดูเยอะมากไม่คิดว่าจะเยอะมากขนาดนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ที่ได้มาชมในสนามแห่งนี้ค่ะ อยากชวนชาวไทยทุกคนนะคะ มาเชียร์ในสนามที่แห่งนี้ มาช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยด้วยค่ะ
มาที่กลุ่มกองเชียร์ hardcore กันบ้างครับ ส่วนใหญ่ไปดูแต่ฟุตบอลนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสได้มาชมการแข่งขันฟุตซอลทีมชาติไทยที่บางกอกอารีนาเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกับสนามแห่งนี้ครับ
ก็ถึงแม้จะประชาสัมพันธ์ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าผู้คนแถวนี้นะครับก็ยังมาให้กำลังใจ ทีมฟุตซอลไทยกันล้นหลามนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย น่าเสียดายนะครับที่ตอนฟุตซอลชิงแชมป์โลก มันไม่ทัน น่าเสียดายมากครับ
ครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยสนามแห่งนี้นะครับกับการเป็นสมไหมกับการเป็นมาตรฐานระดับฟีฟ่าครับ
ก็อาจจะแตกต่างจากแบบที่ plan ไว้นิดหน่อยนะครับ แต่ผมว่าสามารถจะจัดทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญได้สบายมากครับ ผมถึงแม้ว่ามันจะห่างไกลนะครับ แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อกองเชียร์นะครับ ยังมาให้กำลังใจกันล้นหลามนะครับ ถึงแม้ขากลับมันจะอาจจะหารถกลับบ้านยาก บางนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ แบบว่ายังไงมีคนมาเชียร์แน่นอนครับ
ถ้ามีแข่งอีกทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่สนามแห่งนี้จะมาเชียร์ไหมครับ
มาแน่นอนครับถ้าว่าง
การถ่ายทอดสดเนี่ยม มุมต่างๆที่สวยงามนะครับ ซึ่งด้วยมาตรฐานของสนามแห่งนี้เนี่ยมีจุดที่จะทำให้สามารถเห็นมุมต่างๆได้ จากการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นมุมที่ไม่มีที่ไหนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งช่างภาพที่ยืนอยู่กับผมเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดสดมาแล้วหลายชนิดกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลแล้วก็ฟุตซอลนะครับ แต่ว่าที่บางกอกอารีนาเนี่ยเป็นครั้งแรก มันมีความแตกต่างอะไรกับการถ่ายทอดสดที่สนามอื่นๆครับณสนามแห่งนี้เนี่ย
ครับสำหรับที่บางกอกอารีนานะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทีมงานของพวกเราได้มาถ่ายทอดสดที่นี่ครับก็ความแตกต่างของบางกอกอารีนาคือมุมภาพครับ นอกจากมีสนามที่มีประมาณ 3-4 ชั้นในการวางกล้องทำให้มุมที่ออกไปแต่ละมุมเนี่ยดูสวยงามแล้วก็ จะเห็น แบบ360องศาของบางกอกอารีนานะครับ จะได้เห็นบรรยากาศ ของกองเชียร์หรือว่าจะเป็น บรรยากาศของนักเตะที่ลงมาแข่งขันครับ ถือว่าเป็นสนามที่เกรดเอครับไม่ใช่เฉพาะในไทยนะครับผมว่าในอาเซียนน่าจะถือว่าเอเชียน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับ ของบางกอกอารีนานะครับ
มีความสุขมากค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าสนามที่นี่ใหญ่จริง ๆ อย่างที่ใคร ๆก็บอกเลยนะคะ แถมจุคนได้เยอะด้วย เวลาเสียงเชียร์มาทีโอ้โหกระหึ่มค่ะพี่มีความสนุกค่ะตื่นเต้นมากจริง ๆ
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็เดินทางง่ายนะคะ ขับรถส่วนตัวมาได้ค่ะ แล้วก็กองเชียร์ที่นี่นะคะมันมากค่ะ สนุกมากค่ะ ต้องมาลองนะคะ สนามกีฬาที่หนองจอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ณบางกอกอารีนาแห่งนี้ครับที่ได้มาชมเกมการแข่งขันถึงขอบสนามเนี่ยนอกจากจะได้ติดตามชมติดตามเชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยแล้วนะครับยังได้สัมผัสสนามมาตรฐานระดับโลกอีกด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ว่างก็เชิญมาเชียร์ที่บางกอกอารีนาแห่งนี้นะครับยังเหลือรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศกันอีกแต่ถ้าใครไม่ว่างเปิดชมทาง SFM TV ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ